สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับคอฟุตบอลและสายนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางฟุตบอลไปกับผมครับตี๋ฟรีคิก แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอแสดงความดีกับพี่ๆทุกท่านเลยนะฮะสำหรับคนที่อยู่ในครอบครัวเมื่อวานนี้ครับตัวเน้นตัวการันตี และชุดของการที่วางไว้ให้ครับบวกกับบอลสดหน้าไลฟ์ครับก็ยังสดชื่นกันอีกเหมือนเดิมนะครับและก็ต้องขออภัยสำหรับตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้เมื่อวานนี้ด้วยนะครับโอ้โหฝรั่งเศสน่ากลัวซะเหลือเกินครับตบไปถึง 14 ประตูต่อ0เลยนะครับก็นะครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับที่ 1 ตัวชัวร์จัดในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกกันอีกเหมือนเดิมครับจะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้ครับผมขอให้มองไปที่ของกลุ่ม F ได้เลยครับเป็นทางฝั่งของเบลเยียมนะครับจะเปิดบ้านทางด้านอาเซอร์ไบจานครับคู่นี้ต้องบอกว่าผลงาน 5 เกมหลังสุดก็โดดเด่นมาด้วยกันทั้งคู่ครับเจ้าบ้านเก็บชัยมา 4 เสมอมา 1 ครับทางฝั่งของผู้มาเยือนครับเก็บชัยมา 2 และก็แพ้ไป 2 เกมด้วยกันนะครับภาพรวมในช่วงหลังๆเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นมาด้วยกันทั้งคู่ครับแต่เกมนี้แรงจูงใจของเจ้าบ้านก็ถือว่ามีเยอะอยู่พอสมควรครับเกมนี้ครับพวกเขาต้องการ 3 แต้มสำคัญครับเพื่อการันตีการเข้ารอบนะครับเล่นรอบสุดท้ายที่เยอรมันอย่างแน่นอนเพราะว่าพวกเขายังเป็นรองจ่าฝูงนะครับอย่างออสเตรียอยู่นะครับดังนั้นผมมองว่าตอนนี้ครับภาพรวมของเขาดูเหนือกว่าในทุกๆมุมครับและยิ่งเป็นสถิติในการเล่นในบ้านก็ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวครับฟ้ากำลังเปิดครับและภาพรวมก็ค่อนข้างดูดีขนาดนี้ครับบอกได้เลยว่าน่าจะโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในบ้านของตัวเองได้อย่างแน่นอนทางฝั่งของผู้มาเยือนครับอย่างอาเซอร์ไบจานเนี่ยนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งโชว์ผลงานที่ดีครับเซอร์ไพรส์เอาชนะทางฝั่งของสวีเดนมาได้แล้วขนาดโดนใบแดงเนี่ยนะครับยังกดประตูที่ 3 จากสวีเดนได้นะครับก็ถือว่าผลงานค่อนข้างสุดยอดนะครับดังนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่านะครับทางฝั่งของอาเซอร์ไบจานเองก็ไม่ใช่ว่ามายอมง่ายๆเหมือนกันแต่พอมามองในเรื่องของแรงจูงใจ และเกมในนัดแรกครับต้องยกให้ทางฝั่งของเบลเยียมครับที่ทำได้ดีกว่านะครับแต่ต้องบอกว่าเกมในนัดแรกเนี่ยอาเซอร์ไบจานมีดวง และก็ต้องบอกว่าเหมือนพกดวงมาเยอะมากกว่านะครับดังนั้นผมมองว่าเกมนี้ครับมาเล่นนอกบ้านสถิติการเล่นนอกบ้านก็ไม่ใช่ว่าดีมากนักนะครับดังนั้นผมมองว่าเกมนี้เบลเยียมดูเหนือกว่าในทุกๆมุมครับจะได้เปรียบมากกว่าในทุกๆด้านน่าจะเปิดบ้านบทชัยชนะด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างขาดอย่างแน่นอนครับเพื่อการันตีการเข้ารอบโดยสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับดังนั้นนี้ขอชี้เป้าที่เจ้าบ้านอย่างเบลเยียมได้เลยครับฝากด้วยเลยกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าอยากเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ใต้โปรไฟล์จะมีทางเข้าบอกอยู่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ